Stop loss คืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญนะครับ วันนี้ผมจะชวนพวกเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสายเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้น เทรดทอง เทรดคริปโต เทรดอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้นะครับ จะต้องรู้จักคำนี้ครับ Stop loss นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องยากให้ง่าย by Coach Champ นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเงินและการลงทุนที่ผมนำมาเล่าให้พวกเราฟังแบบง่ายๆ เป็นประจำครับ Stop loss คืออะไรครับ แล้วทำไมผมถึงบอกว่ามันโคตรจะสำคัญ Stop loss คือการตัดขาดทุนครับ หยุดขาดทุน Stop หยุดนะ loss คือเสียหายนะ หยุดความเสียหายนะคือเราจะไม่ยอมขาดทุนไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ที่อยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าเป็นคำถามที่เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับในกลุ่ม ไลน์ นะครับ Open Chat มือใหม่หัดเล่นหุ้น by Coach Champ นะครับมักจะมีคำถามประเภทนี้ครับ ซื้อหุ้นตัวนี้ไปแล้ว ตอนนี้ราคามันลงมาจังเลย cut ตอนไหนดี ตัดขาดทุนตอนไหนดีครับโค้ชอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็บอกว่าเออเริ่มมาถูกทางนะ เริ่มรู้จักวางแผนที่จะตัดขาดทุน แต่สิ่งแรกเนี่ยที่จะต้องคิดก่อนเลยก็คือก่อนจะซื้อหุ้นตัวใดเพื่อที่จะเทรดนะครับเราต้องวางแผนไว้เสมอ วางแผนตั้งแต่ว่าเฮ้ยซื้อราคาอะไรดีถึงจะสวย วางแผนว่าถ้าราคาขึ้นไปสักกี่บาท เราจะขายทำกำไร และควรจะวางแผน cut loss ด้วยว่าลงมาถึงเท่าไหร่คือมันผิดทางอ่ะจะยอมแพ้จะตัดขาดทุนที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนอันนี้ไว้ตั้งแต่แรกนะคำถามที่มาถามผมแบบเมื่อกี้จะไม่เกิด เพราะเราจะรู้ว่าถึงจุดนี้เราจะ cut เลยอย่างมีวินัย และทำไมผมถึงแนะนำว่ามันสำคัญและเราควรจะมีวินัย ตัวอย่างมันเป็นอย่างนี้ครับ สมมุตินะครับ ถ้าเราซื้อหุ้นมาที่ราคา สิบ บาทครับ เราคาดหวังมันว่ามันจะโตไปเป็น สิบสอง บาท และเราคิดว่า เอ้า ถ้าเหลือสัก เก้า บาทเราจะยอมแพ้แล้วเว้ย ตัดขาดทุน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงครับ ซื้อไป สิบ บาทครับ มันขึ้นไปนิดหน่อยยึกยักยึกยัก แล้วลงพรวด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 มาถึง เก้า บาท จุดที่เราบอกเราจะยอมตัดขาดทุน และเราตัดสินใจว่า เฮ้ย ยื้อหน่อย อีกนิดนึง เผื่อมันเด้งกลับขึ้นไปจาก เก้า บาทเป็น เก้าบาทห้าสิบ เป็น เก้าบาทยี่สิบห้า อะไรก็แล้ว ลุ้นว่าจะกลับขึ้นไปครับ ไม่ยอมคัดตามที่วางแผนไว้ ลงไปต่อเหลือ แปด บาท ทำไงครับ แย่แล้วพวกเรา ผิดแผน ไม่เป็นไร งั้นรอให้มันเด้งขึ้นมา เก้า บาท ฉันจะยอมคัดแล้วกัน แม่งลงต่อเหลือ เจ็ด บาทครับ ทำไงดี แปด บาทก็ยอมแล้ว แม่งลงไป หก บาทอีก คราวนี้ก็ติดหุ้นไงหงิกนะฮะ แล้วปัญหามันเกิดอะไรล่ะ ก็รอไปได้ไหมล่ะ หรือไปตัดขาดทุนตรงนั้นได้ไหมล่ะ ตัวอย่างที่เล่าให้ฟังง่ายที่สุด ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดที่สุด และคำนวณในหัวได้ง่าย ซื้อหุ้น สิบ บาทครับ ไม่ยอมคัดลอสสักที หุ้นมันลงมาเหลือ ห้า บาทครับ ลงมาครึ่งหนึ่งครับ โห ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ไม่ไหว ยอมแล้วกัน คัดลอส จากเงิน สิบ บาทของเราครับ ตอนนี้เหลือเงิน ห้า บาท เราขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองจาก สิบ มา แต่วันที่เราจะกลับไปที่ต้นทุนเดิมอะครับ เงินเรามีอยู่เหลือแค่ ห้า บาทไงฮะ เวลาจะกลับไป สิบ บาทเนี่ย มันต้องโต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยตอนลงมาเนี่ยขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยแต่ตอนจะกลับไปเพื่อแค่เท่าทุนน่ะเราจะต้องทำให้หุ้นหรือทองหรือคริปโตไอตัวที่เราซื้อมันโตขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถามว่าอีตอนแรกเนี่ยยังวางแผนในการซื้อผิดเลยหวังว่ามันจะขึ้นมันไม่ขึ้นมันยังลงแล้วเอาความมั่นใจจากไหนวะว่าไอ้รอบที่สองเนี่ยเราจะตัดสินใจถูกจากทุนที่เหลือแค่ห้าบาทแล้วจะกลับไปเป็นสิบบาทได้อาจจะทำได้แหละแต่เอาความมั่นใจมาจากไหนวะตอนแรกยังผิดเลยตอนหลังจะถูกแบบโตหนึ่งเท่าตัวเลยซึ่งมันไม่ง่ายนะครับนี่คือความสำคัญของมันครับเราเผลอปล่อยให้มันลึกโดยที่เราไม่คัดลอสเนี่ยความเสียหายมันรุนแรงขนาดนะครับขนาดซื้อสิบบาทนะครับลงมาเก้าบาทเนี่ยลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลากลับขึ้นไปจากเก้าไปเป็นสิบบาทมันก็ไม่ได้กลับไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะกลับไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นแปลว่าอะไรครับทุกๆตอนที่มันลงมาเนี่ยตอนขึ้นไปเนี่ยมันยากกว่าเดิมดังนั้นเราเลยต้องจำกัดความเสียหายเพื่อไม่ให้มันลุกลามและแย่ไปกว่านั้นรวมถึงถ้าเรายอมแพ้มันไวเราได้ทุนกลับมาเรายังสามารถเอาทุนนี้ไปต่อสู้ให้มันกลับมามีกำไรหรือให้มันเท่าทุนเนี่ยได้ง่ายกว่าเพราะว่าเงินมันเหลือเยอะกว่าครับจากสิบบาทเหลือเก้าบาทห้าสิบยอมแพ้เลยเนี่ยแม่งยังเหลือเก้าบาทห้าสิบไงนะครับทำกำไรสัก หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอเป็นไปได้แบบไม่ยากนักในระยะสั้นสำหรับสายเทรดเพื่อที่จะได้สิบบาทสิบเอ็ดบาทมันยังมีโอกาสครั้งแรกอาจจะวางแผนมาถูกหมดทุกอย่างแล้วแต่นะ bad day ซวยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหุ้นแม่งดันพลิกผันหรือมีข่าวอะไรมากระทบแบบไม่ได้ตั้งใจผิดปกติไม่เป็นไรยอมให้เร็วยังมีเงินก้อนใหญ่กลับไปสู้ใหม่แล้วทำให้เราประสบความสำเร็จได้แต่วันที่เราพลาดท่าแล้วเราไม่ยอมยื้อมันพอมันขาดทุนลึกเนี่ยคราวนี้มันกลับไปยากนี่คือความสำคัญจริงๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดหุ้นครับ Stop Loss เชื่อไหมครับว่านักเทรดที่เก่งๆเทรดเดอร์มืออาชีพทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาก็ผิดกันทั้งนั้นแหละครับมันไม่ใช่คนที่แบบว่าซื้อปุ๊บหุ้นขึ้นซื้อปุ๊บหุ้นขึ้นถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นตลอดคนที่เทรดเก่งไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับคนที่เทรดเก่งคือจำกัดความเสี่ยงเป็นเวลาได้ได้ให้เยอะเวลาเสียเสียให้น้อยเขาเสียครับเขาเคยผิดครับต่อให้ผิดครึ่งนึงถูกครึ่งนึงเขายังกำไรเพราะเขาวางแผนว่าเฮ้ยเวลากำไรขอเยอะหน่อยเวลาขาดทุนยอมแพ้แต่โดยเร็วนะครับและเนี่ยคือนิสัยของเทรดเดอร์ที่ดีดังนั้นวันนี้เลยมาเล่าเรื่องให้ฟังว่าถ้าคุณจะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีประสบความสำเร็จในการเทรดหุ้นหรือเทรดสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยเรื่อง stop loss เป็นปัจจัยที่สำคัญมากและละเลยไม่ได้ควรจะมีวินัยอย่างยิ่งยวดนะครับหากถูกใจเรื่องราวในวันนี้นะครับแล้วสนใจเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะครับก็สามารถเข้าไปจอยได้นะครับกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับมือใหม่หัดเล่นหุ้น by Coach Champ นะครับเข้าไป search ใน ไลน์ ได้เลยนะครับก็มาพูดคุยสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะครับมือใหม่ก็เข้ามาได้เพราะอย่างที่บอกชื่อห้องมันคือมือใหม่หัดเล่นหุ้น by Coach Champ นะครับทั้งออมหุ้นระยะยาวทั้งเทรดหุ้นระยะสั้นเรามีผมและเหล่าแอดมินรวมถึงเพื่อนๆในห้องคอยช่วยตอบคำถามนะครับให้กับมือใหม่แล้วจะได้ ไม่ผิดพลาด ผิดพลาดให้น้อยลง เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า จะได้ทำกำไรได้เร็วขึ้น ประสบความสำเร็จในการลงทุนหุ้นได้อย่างง่ายขึ้นนะครับหากถูกใจเรื่องราวในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนมาฟังไปด้วยกัน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สนับสนุนผมง่ายๆ นี่แหละครับด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการลงทุนที่ผมนำมาย่อยให้ฟังแบบง่ายๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีครับ